จำหน้าเขาไว้นะคะ ไม่ดีถ้าโทษป้าไม่ได้นะเที่ยวเนี้ยต้องโทษเขานะ <laughs>
เดี๋ยวรถไปเอารถมานะ
ฮ่าโทษป้า
เดี๋ยวรถเดินไปเอารถมา
ไม่รู้ต้อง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 ย้ายเป้าสแกนเปล่าเนี่ย
นี่โทรศัพท์มี เอ ที เอ็ม อยู่
โอเคลบพี่อ๋อลบลบไปหยิบกระเป๋าตังค์ไปในช่องแล้วมันเก็บเอาไว้เอา เอ ที เอ็ม มันมาด้วยอย่าเผื่อมันนั่นไม่ได้อะไรนะ ว่าอะไรนะลูก
ได้
อ่ะเราจะส่องเราจะให้ดูใครดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยหมุนใหญ่เลยห้ามพลาดนะเออจากนี้หัวอย่างนี้ไม่ค่อยดีอันนี้คนขายสวยไหมคะคนขายก็สวยร้านนี้เห็นไหมสวยสวัสดีค่ะไลฟ์สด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 
น่ารักที่สุดนะเนี่ย
อ่าก็สวยขึ้นกับเมื่อก่อนเนี่ยได้ยินเปล่าน่ารักที่สุดเลยได้ยินไหมเนี่ย <laughs> มีรักยิ้มด้วยนะมีรักยิ้มด้วยเห็นป่ะ มีรักยิ้มด้วยรักยิ้มด้วย แต่ร้านนี้หนุ่มๆเยอะโอ้กระ กระกระแตสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพอดีพี่ป้าเปิ้ลคราวที่แล้วโดนไปจะยี่สิบลูก อ่าวันนี้วันนี้เจอเจอเจอนี่เขาเคยคัดให้อยู่โอเคป่ะ ไม่ค่อยนั่นเนาะ
เป็นเป็นหน่อย
เออ แล้วลุงไปไหนอ่ะ อาจจะจริงเนี้ยยังคนเนี้ยเขาคัดเก่งนะอยู่ที่เขาว่าจะ
อันนี้ก็มีเจ้าหนึ่งเขาสั่ง
เขาจะแกล้งคัดหรือเปล่าเท่านั้นแหละ เออสวัสดีค่ะน้องออนอันนี้พี่สะพ้ายพี่สะพ้ายสวยนะเนี่ยอายุน้อยอยู่เลยตัวเล็กๆเล็กๆเด็กเด็กเด็ก พี่ชายนิยมแฟนเด็ก <laughs> อันนี้คนคัดนี่พี่เปิ้ลแต่คนนี้ปกติเขาไม่ค่อยคัดหรอกแต่ตัวมากคนนู้นอ่ะเขาก็จะเขาจะคัดประจำแต่นี้ก็ย้ายร้านมาอยู่ร้านนี้เลยต้องตามมาร้านนี้เดี๋ยวดูนะถ้าเที่ยวนี้ไม่ดีโทษสองคนนี้
โอ้ยเจ๊
นันนี่ช่างหรือยังแล้วของพี่เปิ้ลไปไหนอ่ะ
สี่สิบเอ็ด
ฮะ
สามสิบแปดโล
ของพี่เปิ้ลไปไหนอ่ะ
นี่นี่นี่ของพี่เปิ้ลอยู่ตรงนู้น
อ๋อเอาเราก็นึกว่านั่นของเรา
โอ้ยเจ๊
มันสองร้อยโลยังอ่ะ
สองร้อยโลพี่
สองร้อยกว่าโลแล้ว
เอาไม่เป็นไร อันหนูอันนี้อันอันอันนี้มันดีเปล่า
ดีครับ
มันเป็นน้ำเต้านะ
ดีดีสวยครับพี่
มันนั่นนะบ้าดีนั่นเก๋ดีอย่างนี้ ไม่เอาก็ได้ปุ่นนะ
<laughs> เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เปิ้ลโดนบ่นอีก เนี่ยดูดูดูเห็นไหมคะเราไม่ได้ซื้อเห็นไหมคะกองเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยเห็นไหมเต็มไปหมดเลยเห็นไหมเนี่ยเขาคัดให้จากหลายเข่งเลยนะเป็นสิบเข่งแล้วเนี่ยเอออันนั้นอันนั้นโอเคกว่านิลาดำ เที่ยวนี้ไม่ดีโทษสองคนนี้นะคะดูหน้าไว้เลยนะคะโทษสองคนนี้เลยนี่ อ่ารอรอโอเคโอเค